เจมส์ครับ อันนี้ผมมายืนอยู่หน้าไซต์แคชเชียร์ของเครื่องคิดเงินเนาะนะครับก็มีลูกค้า เข้ามาใช้บริการ ก็ช่วงนี้เป็นช่วง low นะ แต่ว่าก็ยังมีคนนะฮะช่วงนี้ประมาณบ่าย 3นะที่เข้ามาดู นะฮะวสันต์อยู่ฝั่งนู้นตรงริมนู้นเห็นไหมครับวสันต์ อันนี้ถ้าเกิดคิดเงินร้านทองอยู่ของโซนเนี้ยครับนะถ้าคิดเงินปุ๊บเดินออกมา ก็จะมาเจอร้านทองออโรร่าตรงนี้ฝั่งนี้ นะครับเขาก็จะออกได้3ทางก็คือทางวสันต์ฝั่งนู้น แต่ฝั่งนู้นนะคนเดินเงียบมาก คนจะเดินอยู่2ลายนี้ ก็คือลายกลางที่จะเข้ามาตรงนี้เพื่อไปออกประตูหน้า นะครับโซนกลางตรงนี้ผ่านแว่นท็อป แล้วก็อีกโซนก็คือออกโซนนู้นเห็นไหมครับรถเข็นที่เขาเข็นไปใช่ไหมก็จะไปผ่านหน้าร้านยาอยู่นู้นนะทำเลตรงนี้นะทำเลดีเลยแหละ ผมเดินไปให้ดูเนาะ นี่ฮะเห็นไหมครับคนก็เดินเข้าเดินออก แต่ตรงนี้มันเป็นทางเข้าห้องน้ำจิ๋ว ร้านก็คือร้านห้องกระจกตรงนี้ฮะ ออกด้านข้างอันนี้เป็นบูธอยู่ติดกับบูธทำเลดีเลยแหละผมว่านะ นี่ครับ ออกประตูด้านข้างนี้ อันนี้ก็เป็นโซนธนาคารโซนไอที